สวัสดีครับวันนี้นะครับจะพามาชม ว่านอีกหนึ่งชนิดนะครับเขาบอกว่านะครับหากเมื่อใดว่านชนิดนี้ออกดอกนะครับ ก็แสดงว่านะครับเจ้าของผู้ปลูกหรือผู้ที่ครอบครองนั้นนะครับก็มักจะมีโชคลาภ นะครับเข้าอยู่ตลอดเวลานะครับจะมีโชคใหญ่นะครับเข้าหาตัวผู้ปลูกนะครับ เดี๋ยวพามาชมดอกกันก่อนนะครับ ดอกของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ หากใครมีเลี้ยงไว้นะครับผมให้ปลูกนะครับว่านชนิดนี้จะให้คุณดีก็ต้องปลูกในวันจันทร์ข้างขึ้นนะครับต้องมีฤกษ์ยามในการปลูกนะครับวันจันทร์ข้างขึ้นเนี่ยถือเป็นนะครับ วันที่ต้องปลูกว่านทางเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับเขามักจะนิยมปลูกในวันนี้นะครับผมถือว่าเป็นวันที่ดีนะครับวันแห่งการเริ่มต้นใหม่ ต้อนรับสิ่งดีๆเข้ามาสู่ตัวผู้ปลูกสู่ตัวนะครับบ้านเรือนนะครับสำนักงานอาคาร ต่างๆนะครับ ถือว่าเป็นวันดีนะครับ ว่านชนิดนี้นั่นก็คือนะครับเห็นทรงใบนะครับหลายคนก็ว่ากวักนางพญาใหญ่นะครับ นะฮะ หลายคนก็ว่ากวักนางพญาใหญ่แล้วจริงๆไม่ใช่นะครับ นี่ต้นเล็กเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับ มีหลายท่านนะครับถกเถียงกันเข้ามานะครับแต่ละภูมิภาคนะครับว่านลักษณะว่านเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ มันจะแตกต่างกันนะครับผมนะขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะครับอันนี้ก็ว่านมหาลาภนะครับ เอามหาโชคนะครับขออภัยนะครับอันนี้ว่านมหาโชคนะครับไม่ใช่กวักนางพญาใหญ่นะครับแต่เลี้ยงไปนานๆเนี่ยนะฮะคนก็จะตีความหมายว่าเป็นกวักนางพญาใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ก็ว่านมหาโชคนะครับนี่ อันนี้ถ้าต้นเล็กก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมหาโชคนะครับ นะฮะ เนี่ย นะครับ แต่ละชนิดเนี่ยผมได้มานะครับถ้าจำไม่ผิดอันนี้เป็นของเชียงใหม่นะครับแต่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยของอันนี้มาจากอุดรนะครับ ทางอีสานบ้านเรานี่นะครับ นะครับ ได้จากอาจารย์ที่วัดมานะครับก็แบ่งมาปลูกมาเลี้ยงนะครับส่วนตัวนี้นะครับก็ทางเชียงใหม่ นะครับทางภาค เหนือนะครับนี่ฮะ ดูลักษณะก็ไม่เหมือนกันนะครับนะฮะ เขาบอกว่านะครับถ้าเลี้ยงว่านชนิดนี้นะครับปลูกตามฤกษ์ยามที่ตำราบอกนะครับก็จะพบแต่โชคลาภเงินทองเข้าหาตัวผู้ปลูกนะครับ คนโบราณก็นิยมปลูกไว้หน้าบ้านเรือนนะครับผมสมัยก่อนบอกเลยว่าว่านเหล่านี้นะครับว่านทางเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับ คนที่มีไว้ครอบครองนี่น้อยมากนะครับเพราะว่าผู้รู้นี่เขามักจะปิดบังนะครับอย่างเช่นว่านดอกทองนี่ก็ไม่มีใครรู้สักเท่าไหร่นะครับ เถาวัลย์หลงก็เหมือนกันนะครับไม่ค่อยมีใครรู้จักนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีใครพบเจอนะครับ เนื่องจากผู้รู้เนี่ยเขาจะปิดบังนะครับไม่ให้ใครไม่บอกใครง่ายๆนะครับ คนเล่นว่านสมัยก่อนเนี่ยส่วนมากนะครับ นอกจากจะเป็นนะครับศิษย์มีครูนะครับศิษย์ในสำนักครูบาอาจารย์นะครับ ที่ชอบในใสเลื่อมใสในวัตถุมงคลนะครับเครื่องรางของขลังคาถาอาคมคุณไสยมนต์ดำต่างๆนะฮะเขาก็มักจะนิยมปลูกแสวงหาของเหล่านี้ไปปลูกเพื่อเสริมอำนาจบารมีให้แก่ตัวเองนะครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับสมัยก่อนนะครับดังนั้นนะครับสมัยก่อนนะครับคนที่จะมีว่านเหล่านี้ครอบครองนะครับ ก็เป็นเหล่าข้าราชการนะครับ นะครับ คนที่นะครับ เป็นข้าราชการนะครับคนใหญ่คนโตนะครับ นะฮะเขามักจะเลี้ยงว่านเหล่านี้ไว้นะครับ ถ้าเป็นคนธรรมดาสมัยก่อนนี่ก็ค่อนข้างที่จะเข้าถึงยากนะครับเพราะนะครับว่านเหล่านี้นะครับ การที่จะไปเสาะแสวงหามานั้นนะครับการที่จะไปบูชาหามาปลูกนั้นนะครับย่อมหาได้ยากนะครับนะฮะ มันก็เลยเกิดการแบ่งชนชั้นกันนะครับในสมัยก่อนนะครับ ถ้าเป็นนะครับเหล่าครูบาอาจารย์นะครับ พระสงฆ์องค์เจ้าในวัดในวาเนี่ยก็นะครับก็มีไม่กี่ชนิดสักเท่าไหร่นะครับแต่คนที่เรียนทางวิชาอาคมทางเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับก็จะมีว่านเหล่านี้ไว้เยอะพอสมควรนะครับเพราะในการทำเครื่องรางของขลังปลุกเสกนั้นนะครับก็ต้องใช้ว่านเหล่านี้นะครับอย่างเช่นว่านสาวหลงนี่ขาดไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นเครื่องรางมหาเสน่ห์นะครับเครื่องรางมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับ ต้องมีส่วนผสมของว่านชนิดนี้ทั้งนั้นนะครับนั่นก็คือว่านสาวหลงนะครับ ตัวนี้คือสำคัญเลยนะครับขาดไม่ได้นะครับผมนะฮะอันนี้ก็เป็นนะครับเรื่องราวนะครับที่ผมรู้มานะครับก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ผิดถูกประการใดนะครับก็ต้องขออภัยไว้ในที่นี้นะครับ นะครับแต่ละภูมิภาคแต่ละพื้นที่นะครับมันมีเรื่องเล่าไม่เหมือนกันหรอกนะครับนะฮะก็ขึ้นอยู่นะครับกับตัวผู้ฟังนะครับ และผู้เชื่อและศรัทธานะครับควรใช้พิจารณญาณในการรับชมนะครับนะฮะจึงจะไม่เกิดข้อถกเถียงกันนะครับในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับหรือทางเฟซทางไลน์นะครับ หลายคนก็จะให้เทียบกับตำราจริงๆและตำรานี่เป็นแค่เรื่องเล่านะครับตำราและเป็นแค่เรื่องเล่าเรื่องบอกเล่าที่เขาเขียนต่อๆกันมานะครับก็อาจจะมีจริงบ้างนะครับ จริงบ้างนะครับบางตัวก็ไม่ตรงบ้างนะครับก็อันนั้นก็ว่ากันไปนะครับ นะฮะในตำราแล้วก็ผมก็ไม่ได้บอกว่าในตำรานี่ก็ไม่ได้ผิดนะครับเข้าไปศึกษานะครับศึกษากันดูได้นะครับแต่ส่วนมากอยากให้มาพิสูจน์เองรู้เองกันดีกว่านะครับมาพิสูจน์เองนะครับมาพิสูจน์เอง เราจะได้รู้ได้เห็นนะครับว่าเป็นลักษณะเช่นไรนะครับความพิเศษของว่านแต่ละชนิดนี้ก็แตกต่างกันไปนะครับนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับนะงดดราม่านะครับงดดราม่านะครับนะฮะ หลายคนก็บอกนะครับหลายคนนะครับต้องบอกว่าหลายคนนะครับบอกว่านะครับ แทนคุณว่านไทยเนี่ยปลูกว่านเลี้ยงว่านมาบอกว่าว่านของคุณดีนักดีหนานะครับแล้วตัวคุณเองเนี่ยประสบความสำเร็จอะไรนะครับมันก็ถ่ายให้ดูแล้วนะครับ ว่าผมมีอะไรบ้างนะครับแต่ผมเลี้ยงว่านมานะครับ ไม่ได้ขายว่านนะครับ ไม่ได้ขายว่านจนร่ำรวยนะครับ ผมก็มีธุรกิจของผมนะครับนะฮะธุรกิจต่างๆ มากมายที่ผมทำนะครับ ผมลงทุนอะไรไป ผมก็ย่อมได้ผลตอบแทนมาก็ด้วยพุทธคุณว่านเหล่านี้นะครับ ช่วยผลักดันให้ผมนะครับ มีทุกวันนี้นะครับ คนที่จะเลี้ยงว่านให้ประสบความสำเร็จได้นะครับ เป็นคนมีศีลธรรมนะครับ ศีลธรรมนะครับ รักษาศีลห้านะครับ ได้หนึ่งได้ข้อ1ข้อ3ก็ยังดีนะครับ ถึงจะปฏิบัติได้ไม่หมดนะครับ และก็นะครับดูแลบุปการีนะครับอย่าลืมบุญคุณผู้เป็นพ่อเป็นแม่และ คนที่มีพระคุณนะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับ การที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นนะครับเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าได้นะครับนะอย่าลืมนะครับเลี้ยงดูพ่อแม่นะครับอย่าทอดทิ้งคนรอบข้างและคนที่ลำบากมาด้วยกันนะครับ การที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับนั้นมันก็ไม่ง่ายสักเท่าไหร่นะครับ นอกจากนะครับ กำลังใจที่ดีนะครับ ต้องมีตัวช่วยดีๆนะครับ อย่างสิ่งที่เป็นมงคลเหล่านี้นะครับ ที่มีกันมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับ ถ้าไม่มีดีจริงเนี่ยนะฮะ ครูบาอาจารย์สมัยก่อนนะครับเขายิ่งรักษาศีลหลายข้อนะครับเขาไม่เอาส่วนผสมว่านเหล่านี้นะครับ ไปใส่ในเครื่องรางของขลังนะครับ แล้วก็ทำการปลุกเสกลงคาถาอาคมนะครับมาให้ลูกศิษย์ลูกหาเขานะครับ พกติดตัวนะครับ ไปทำธุรกิจทำอะไรก็ร่ำรวย นะครับ กันทั้งนั้นนะครับ ผมอันนี้ก็นะครับ ฝากไว้นะครับให้คิดนะครับผมนะฮะสำหรับคนที่ชอบสงสัยนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาท่านไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะฮะ ใครนะครับที่อยากได้น้ำมันว่านพญาไก่แดงนะครับ ผมมีน้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะแจกนะครับ แจกสำหรับคนที่สั่งนะครับ สั่งว่านชนิดใดก็ได้นะครับ ผมจะแนบให้ไปเลยนะครับ ให้ฟรีไปเลย1ขวดนะครับ พร้อมเอกสารคู่มือการใช้นะครับนะฮะแนบฟรีไปให้นะครับ เพราะว่ายุคนี้ก็เป็นยุคที่เศรษฐกิจค่อนข้างที่จะฝืดเคืองนะครับทำลงทุนอะไรก็ ติดโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ต่างๆนานาเยอะแยะมากมายนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนั้นนะครับ มีความสุขความเจริญในชีวิตนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายนะทั้งปวงนะครับ ผมแทนคุณว่านไทยนะครับ ก็ ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆจะมาแนะนำกันอีกนะครับ นะฮะ คอยฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาท่านไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ